มาจะกล่าวบทไป ถึงพุทธบุตรผู้ใฝ่ธรรมนำวิถี พระมณฑลสิริธโรเปี่ยมบารมี คุณความดีมากล้น คนนานา รักธรรมะยิ่งชีวีพลีชีวิต กายอุทิศกิจงานพระศาสนา ยอดผู้นำความคิด จิตวิญญา ขุนพลกล้ากองทัพ ตะวันธรรม ณวาระมงคลการคล้ายวันเกิด พรข้อใด ที่ประเสริฐแสนเลิศล้ำ ขอบารมีพระพ่อ ชี้หนุนนำ ส่องแสงธรรมนำทางอันแพรวพราย อีกคุณพระ พระไตรรัตน์อำนวยให้ มีธงชัยสมประสงค์ดังจิตหมาย สุขภาพสมบูรณ์พร้อมทั้งใจกาย ธรรมสว่างดังจันทร์ฉายณในกลาง ทั้งบารมีมหาปูชนียาจารย์ ดลบันดาลประทานสุข มิรู้สาง ทุ่มวิชาพาชาวโลกหยุดในกลาง พ้นโศกห่างสร้างทางสุข นิรันดร์เอ่ย